สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเป้ Agentplus อีกแล้วนะครับ วันนี้เป้จะพามาชมโครงการ The Prime Bang Saray นะครับ ตามมาดูกันเลย โครงการ The Prime บางเสร่นะครับ เป็นโครงการที่ Exclusive สุดๆเลยนะครับ มีเพียง 4 หลังเท่านั้นในโครงการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและยังใกล้ทะเลและตลาดบางเสร่เนี่ยเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ จากตัวโครงการสามารถไปเที่ยวชายหาดได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้มีขนาด 230 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างถึง 390 ตารางเมตรนะครับ มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และอีก 1 ห้องจัดปาร์ตี้ได้เลยนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยกว้างถึง 151 ตารางเมตรเลยนะครับ และพิเศษสุดๆไปเลยกับบ้านหลังนี้ ทุกๆห้องมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ พิเศษมากๆเลย สระสวยมาก ไม่เชื่อพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจัด Dining Room เนี่ยให้ไว้ถึง 8 ที่นะครับ ยังเชื่อมต่อกับห้องครัวอีกด้วยนะครับ หากว่าเราเนี่ยทำอาหารอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกส่วนของบ้านนี้จะ connect กันนะครับ และต่อไปเป้จะพาไปชมทุกๆห้องนอนที่เป้พูดไว้ว่ามีอ่างอาบน้ำทุกห้องนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่ามีอ่างอาบน้ำทุกห้องจริง ๆ นะครับ ตามเป้มาดูกันเลย โครงการ The Prime บางเสร่มีเพียงแค่ 4 ยูนิตเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถติดต่อเป้ Agentplus ได้นะครับ โครงการนี้เหมาะสำหรับการซื้อเพื่อลงทุน หรือว่าจะเป็นซื้อเพื่ออยู่เองก็ได้นะครับ ใกล้หาดบางเสร่เนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น ใกล้แหล่งชุมชน ตลาด ร้านสะดวกซื้อ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุช สวนน้ำยูนิเวิร์สนะครับ และยังใกล้ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ใกล้โรงเรียนเซนต์แอนดรูนะครับ และยังใกล้สนามบินอู่ตะเภาด้วยนะครับ ซึ่งหากว่าท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเป้ Agentplus มาด่วนเลยนะครับ บ๊ายบาย